ขอต้อนรับน้องเขยเข้าเป็นสมาชิกในครอบครัวนะคะก็ขอให้คลองรักกันอย่างมีความสุขมากๆแล้วขอให้มีความสุขมากๆขอให้มีหลานน่ารักนกด้วยเอามาแข่งกับนาโนขอให้น้องสาวแล้วก็น้องเขยมีความสุขในชีวิตคู่ ของรักกันไปนานๆหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันซึ่งกันและกันให้นึกถึงวันที่ยังที่รักกันแล้วก็ให้นึกถึงวันในวันนี้ที่เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจถ้าวันไหนทาน้องสาวพี่เสียใจนะโดนขอให้ายสองคนรักกันมากๆนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะเกดเล็กมีความสุขตลอดไปนะคะอยากให้น้องๆมีความสุขมากนะคะมีความสุข มากแล้วก็คองรัดกันนานๆนครับขออวยพรให้พี่แลกครับมีความสุขกับชีวิตครอบครัวแล้วก็ให้ให้รักกันนานๆครับกลุลห้าสีขอวอวยพรให้ปาเล็กนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตครอบครัวดูแลและรักกันไปนานๆนะครับมีความสุขมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองครับ together It's a sorrow. show 想。